เอานี่ข่าวร้ายของราชการหน่อย
อ๋อกรมบัญชีกลางค่ะสำนักงาน
วันนี้จับเศรษฐกิจเลยข่าวร้ายของราชการ
ค่ะ
ท่านที่บีกรมบัญชีกลางแพทริเซียใช่ไหม
ใช่ค่ะกรมบัญชีกลางสำนักงานงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.กำลังอยู่ในระหว่างหารือแนวทางปฏิรูปเงินเดือนและสวัสดิการในภาครัฐทั้งหมดนะคะ
เพื่อจะให้ดีขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเพราะงบประมาณรายจ่ายภาครัฐในส่วนนี้มันสูงมาก ก็เลยต้องปฏิรูปเงินเดือนกับสวัสดิการในภาครัฐทั้งหมดค่ะ
นี่
แล้วเขาก็ไล่เรียงเลยนะคะมีข้อมูลรายจ่ายเงินเดือนเงินสมทบค่าตอบแทนบุคลากรภาครัฐประจำปีงบประมาณ67เนี่ย
ท่านผู้ชม ไปไหนวะ
818,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 0.78% ถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือ 25.69% ของงบประมาณรายจ่ายเลยแล้วจำนวนข้าราชการปี 66เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพิ่มขึ้น 0.21% 1,513,722 ตำแหน่งแล้วมีรายจ่ายสวัสดิการบุคลากรภาครัฐทุกด้านเนี่ย 514,000 ล้านบาทถ้าคิดเปอร์เซ็นต์การขยายตัวก็คือ 7.61% ถ้าคิดเป็นสัดส่วนของงบประมาณรายจ่ายคือ 16.15% ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม รายจ่ายที่เป็นเงินเดือนเงินสมทบค่าตอบแทนบุคลากรภาครัฐของปีงบประมาณ 67 818,000 ล้าน 25% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 3 ล้านล้านกว่าเนี่ย
ใช่ก็คือ1ใน4เลยอะใช่ไหมคะ1ใน4ของงบประมาณรายจ่ายเลยนะ
นี่ฮะ จะเห็นว่ารายจ่ายเพิ่ม 0.78 จำนวนเนี่ยเพิ่มไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ท่านผู้ชม 0.21 ขณะที่รายจ่ายสวัสดิการอันนี้เนี่ยเพิ่มสูงสุดสวัสดิการแปลว่าอะไร รักษาพยาบาลเบิกโน่นเบิกนี่ ท่านผู้ชม รายจ่ายสวัสดิการบุคลากรภาครัฐทุกด้าน 514,000 ล้านขยายตัวเกือบ 8% น่ะ
ใช่ค่ะ 7.61%
7.61% นี่ สวัสดิการ คุณแพทริเซียมงคลวณิชที่กรมบัญชีกลางบอกนะครับว่าขณะนี้ กรมบัญชีกลางสำนักงบ สำนักงานกพร.ก็คือคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการ กำลังหารือแนวทางปฏิรูปเงินเดือนและสวัสดิการในภาครัฐทั้งหมด ตกลงจะใช้คำว่าปฏิรูปหรือปฏิวัติ ปฏิรูปกันละกัน
ค่ะ
ปฏิรูปเนื่องจากงบประมาณรายจ่ายภาครัฐที่ต้องใช้เพื่อการนี้สูงมาก
ก็เลยต้องพิจารณาฐานะการคลังและภาระการคลังในระยะยาว
โดยเฉพาะ
งบค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการนะคะปีหนึ่งตกประมาณแสนล้านบาท
ปีหนึ่ง แสนล้าน
ยังไม่รวม
ไม่รวมบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
เฉพาะค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวปีละแสนล้านไม่รวมบำเหน็จบำนาญ
งบประมาณ โอ้โห ข้าราชการ เป็น1 ใน 3ระบบของระบบสาธารณสุข ของประเทศนี้
ค่ะ
เป็นทางการมี3ระบบแต่จริงๆผมคิดว่ามี4ระบบ 1ข้าราชการ
ค่ะ
2ประกันสังคม
ค่ะ
3 30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เป็น3กลุ่ม
ค่ะ
ยอมรับกันใช่ไหมข้าราชการดีที่สุด ขณะนี้ประกันสังคมกับ30 บาทมีความก้ำกึ่ง มีข้อถกเถียงกัน
ค่ะ ค่ะ
30 บาทเนี่ยฟรี ประกันสังคมเนี่ยเราจ่ายด้วย ถูกไหม แต่ราชการดีที่สุด แล้วถัดมาก็คือระบบที่4ระบบที่ประชาชนที่มีสตังค์ไปลงไปเอกชนเอง
ทำประกันเองอะไรเอง
อันนี้เป็นระบบที่4 แต่อย่างที่บอกไป
ค่ะ
ปัญหาก็คืองบสูงขึ้น
คือท่านบอกงบ
เกี่ยวกับเรื่องข้อที่1นะ
ค่ะ
คนอายุยืนขึ้น
ค่ะ อันนี้ประเด็นหนึ่งโรค
2โรคใหม่ๆมากขึ้น
แล้วยามันแพงขึ้น
ข้อที่1อีกทีหนึ่ง
คนอายุยืนขึ้น
2
โรคเกิดใหม่มากขึ้น
3ยาแพงขึ้น กรมบัญชีกลางก็จะเข้าไปดูว่าจะไปต่อรองเรื่องราคาได้บ้างหรือไม่ รวมถึงกำหนดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้หรือไม่ซึ่งต้องดูทั้งกระบวนการ ตั้งแต่การเข้ารับราชการเงินเดือนสวัสดิการทุกอย่าง ได้คุยกันถึงการปรับปฏิรูปกระบวนการระยะยาว การเข้ารับราชการรับคนเข้ามาเนี่ยควรจะรับคนเข้าใหม่โดยมีกฎเกณฑ์ตรงไหนอย่างไรซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่มีข้อสรุป ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ คือท่านผู้ชมนึกดูว่า งบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศเนี่ย 25% เป็นเงินเดือนเงินสมทบค่าตอบแทนบุคลากรที่เป็นข้าราชการ เขากำลังศึกษาใช่ไหม
กำลังศึกษาอยู่มันมีหลายทางเลือกนะคะ อย่างเช่นสมมุติรับคนเข้ามาใหม่ เงินเดือนอาจจะเท่ากับภาคเอกชนหรื
แต่ตัดสวัสดิการลง
อผลตอบแทนคล้ายๆกับเอกชนอย่างนี้เอาไหม หรือเงินเดือนจะยังให้เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีสวัสดิการอะไรตรงไหนยังไงบ้างกำลังบูรณาการแนวทางอยู่ เดี๋ยวขอให้ตกผลึกก่อนว่าจะเอาแบบไหน
นี่ข้อหนึ่ง ขณะเดียวกัน ไอเดียของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว กำลังจะหาทางช่วยเหลือฟรีแลนซ์
ค่ะ
ให้เข้ามาในระบบ ฟรีแลนซ์ น้องไบรท์
อย่างเช่นกลุ่มอาชีพอิสระค่ะมัคคุเทศก์คนขับ Grab Content Creator หรือกลุ่ม Sex Worker อย่างเงี้ยค่ะ อาชีพขายบริการทางเพศ คือจะได้กลุ่มอาชีพอิสระเหล่านี้จะได้รับการดูแลจากภาครัฐ จะได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
และการดูแลอื่นๆเหมือนกับกลุ่มอาชีพที่ระบบประกันสังคม
แต่ทีนี้พอเข้าระบบแล้วเนี่ยก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องด้วย
พี่เข้าใจว่าไกด์ถ้าจะเข้าระบบประกันสังคมได้ไหมเหรอ
มันมีประกันสังคมแบบที่ส่งตัวเองอะค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะค่ะ
ได้ใช่ไหม แล้ว sex worker sex worker คือขายบริการทางเพศเลยนะ
ค่ะกลุ่ม sex worker
คุณสรวงศ์ว่ายังไง
คุณสรวงศ์บอกว่ารัฐบาลอยู่ในระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเรื่องสวัสดิการคนไทยจะจัดสวัสดิการให้กับคนที่มีกลุ่มอาชีพอิสระอย่างที่บอกไปค่ะขับแกร็บเป็นมัคคุเทศก์เป็น content creator กลุ่ม sex worker อาชีพขายบริการทางเพศกลุ่มนี้จะได้รับการดูแลจากภาครัฐได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลการดูแลอื่นๆเหมือนกลุ่มอาชีพที่อยู่ในระบบประกันสังคมทีนี้พอเข้าระบบก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องด้วย คือเบื้องต้นเนี่ยคุณสรวงศ์บอกหารือกับมูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการกลุ่ม sex worker เนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำให้อาชีพขายบริการเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายไม่ได้ต้องการจะลงทะเบียนว่าดิฉันเป็นใครทำอาชีพอะไรไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายรองรับก็ได้เพียงแค่ได้รับสิทธิการคุ้มครองถ้าลูกค้าเบี้ยวไม่จ่ายเงินหรือถูกทำร้ายร่างกายอันนี้เรียกร้องสิทธิ์ได้ตามกฎหมายเขาอยากได้แบบนี้
คือหมายถึงไม่ต้องถึงขั้นขึ้นทะเบียนแต่ถึงเวลา ตำรวจไปจับกุมเนี่ยบางทีไม่ใช่ตำรวจจะจับเขาถูกลูกค้าเบี้ยวให้ถือว่าไปแจ้งความอย่างนี้ได้
ใช่
ไม่ใช่พอแจ้งปุ๊บตำรวจบอกค้าประเวณี
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคือเขาแค่อยากได้รับสิทธิ์การคุ้มครองกรณีที่สมมุติว่าเขาขายบริการแล้วถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกเบี้ยวเงินอย่างเงี้ยค่ะให้เรียกร้องสิทธิ์ได้ตามกฎหมายอ่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
มันก็จะสอดคล้องกับนโยบายนี้คุณสรวงศ์บอกนโยบายเพื่อไทยจะทำสวัสดิการให้ครอบคลุมผู้ประกอบการอาชีพอิสระทุกกลุ่ม ส่วนมัคคุเทศก์ก็ไปคุยกับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยก็สะท้อนความต้องการมาว่าอยากจะให้รัฐบาลจัดสวัสดิการให้เพราะว่ามัคคุเทศก์เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเพราะว่าต้องอยู่กับนักท่องเที่ยวภาคเอกชนก็มีข้อเสนออยากจะให้รัฐบาลดึงมัคคุเทศก์เข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม เอ๊ะตะกี้ไหนจับพี่มาคนเดียวสิ ตะกี้ทำไมมันอยู่น้องจับบ้องไม้คนเดียวสิ อ๋อมีหน้าท่านผู้ชมทักมา กรรมกรข่าวคุยนอกจอก่อนนอนทุกคืน
อ๋อ
<laughs> ฮะ ไม่ เอาเป็นรายการตอนสาย น้องไบรท์ อ้าว